ค่ะพี่เพนสวัสดีช่วงเย็นๆนะคะ วันนี้ พอดีพี่เพนได้สั่งอ้อยเมอริชาร์ดนะคะ ให้แอดยุงสถานีเกษตรสั่งให้ก็เนี่ยประมาณนี้ก็เลยพามาเปิดกล่องดู อ้อยเมอริชาร์ดเป็นอ้อยโบราณเนาะ อ้อยสีดำๆอ่ะที่ซังมันนุ่มๆอะค่ะ เขียวแล้วซังมันนุ่มๆเนาะ เดี๋ยวลองมาดูกัน รู้สึกว่าหลายวันเหมือนกันจนกล่องเละหมดเลยนะคะกว่าจะมาถึง ไม่รู้จะรอดไม่รอด โอ้เขาแพ็คมาแบบนี้เลย ก็จะประมาณนี้ค่ะ พี่เพนสั่งไป50ข้อตา ก็ทั้งหมดนี้ก็300 บาทจ้ะ ก็ได้1กล่องเบียร์พอดีเลย จะมาแกะดูกันนะคะว่าเป็นยังไง น้ำหนักยังโอเคอยู่เลยค่ะน้ำหนักหนักมากเลย โอ้โหถือว่าเยี่ยม เนี่ยค่ะ ถือว่าเยี่ยมเฉพาะตรงนี้นะ <laughs> แต่ตรงนี้ตาเสียไปแล้วค่ะเนี่ยตาหัก น่าจะเป็นจากการขนส่งที่เขาใช้แรงเยอะๆหน่อยเนาะ เนี่ยค่ะ เขาจะห่อมาให้มีทั้งปลายแล้วก็ เดี๋ยวเป็นจะขอดูตรงไอ้ข้อใหญ่ๆก่อน โอ้อันนี้ถือว่าโอเคเลยค่ะมาถึงเราแล้วตาแตกพอดีเนาะสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวพี่เพนจะไปชำให้เขาขึ้นนะคะ แล้วค่อยไปปลูกกัน ได้กินคราวนี้แล้วค่ะ ตัวนี้จะบอกที่ไปที่มาเนาะ อ้อยเมอริชาร์ด จริงๆตอนแรกไม่ได้คิดตั้งใจจะปลูกแต่มีที่มามีแรงบันดาลใจ อันนี้ด็อกเตอร์ตั๊กนะคะเพื่อนตั๊ก <laughs> อยากทานก็เลยให้ตังมา300เพื่อที่จะให้ซื้อ อ้อยมาปลูก ให้ตั๊กได้กินนี่ ตั๊กสั่งให้เพิ่งจะมีโอกาสได้สั่งเพราะว่า ก็หาเจ้าที่ขายถูกๆอยู่นะคะเพราะบางทีเจอค่ะ เจ้าที่ขายแพงเกินไปเนี่ยค่ะ ถือว่าโอเคเลยใช้ได้เลยครับขอบคุณหลายๆแอดยุงสั่งให้นะคะ แอดยุงสถานีเกษตร เพราะก่อนหน้านี้ได้ถามยุงไปว่ายุง รู้จักใครที่เขาขายพันธุ์อ้อยเมอริชาร์ดบ้างยุงก็เลยแนะนำมา ก็ถือว่าโอเคเลยอันนี้พี่เพนจะชอบเป็นพิเศษเนาะ ดูตรงนี้ดูข้อตามันแตกโอ้สวยงามมากเลยค่ะ ต้องรีบไปชำเนาะเดี๋ยวมันฝ่อ เนี่ยค่ะสวย แต่ส่วนมากข้อตานี้จะเสียนะคะ จะเสียเกือบทุกอันเลยอะ มันได้เฉพาะข้อตาแรกข้อตาที่สองจะโดน การบรรจุ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเป็นจะให้ดู ทางที่ดีต่อไปถ้าพี่เป็นนี้นะพี่เพ็ญจะให้เขาตัดครึ่งดีกว่าตัดเป็นท่อนข้อตาเดียว แต่นี่เป็นสองข้อตาเห็นไหมข้อเสียเปรียบของเราก็คือ เท่ากันหนึ่งข้อตาค่ะตัวนี้แต่เราต้องจ่ายเงินเป็นสองข้อตาเพราะว่าตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ย ตรงนี้มันตายมันหักเลยอะ อย่างพวกนี้มัน ลองไปวางชำดู ก็ถือว่าโอเคค่ะก็ได้มาไว้ขยายพันธุ์ ตัวนี้ก็ขึ้นเหมือนกัน นี่อันนี้โอเคอันนี้มาทั้งสองหน่อเลยฮะ เนี่ยค่ะหน่อที่หนึ่ง หน่อที่สองโอเคตัวนี้ถือว่าโอเค แต่เรื่องน้ำหนักนี่ยังโอเคอยู่เลยค่ะน้ำหนักดีมากๆเลย รู้สึกว่าน้ำหนักดีมากๆเดี๋ยวพี่เพ็ญจะรีบเอาไปชำตัวนี้ก็โอเคค่ะ นี่หน่อขึ้นอยู่ นี่สวยเลย แต่ตรงนี้ไม่รู้จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวพี่เพ็ญจะรีบไปชำเลยนะคะ ก็ จะหาที่ชำง่ายๆก่อนตรงที่แฉะๆก่อน เอาให้แต่มันงอกแล้วก็จะได้งัดไปปลูกเนาะ ก็มันจะใส่หลุมละสองข้อตา ถ้าจะไปปลูกเลยก็กลัวอย่างว่าล่ะค่ะไม่มั่นใจ หรือว่าจะไปปลูกเลย ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากค่ะวันนี้พี่เพ็ญสวัสดีจ้า